ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แฟรี่เทลเควส ร้อย ปี ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากพวกนักสืบดรากูนิลทำการเดินทางมายังเมืองดราเซีย มันก็ปรากฏว่า พวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับมังกรตนหนึ่ง ซึ่งก็คือเทพเจ้ามังกรไม้ซึ่งเขามีนามว่าอันรอนหนึ่งในห้าเทพเจ้ามังกร หลังจากพบเทพเจ้ามังกรแล้ว พวกนักสืบก็ทำการออกสำรวจเมือง และก็ได้มาเจอเข้ากับหญิงชราลึกลับ หลังจากการพบกัน หญิงชราพาพวกนักสืบเยี่ยมชมเมือง และพาเข้าไปยังโบสถ์ลึกลับ ทันใดนั้น ประตูมันก็ได้ปิดลงไป และหญิงชราก็ได้เปิดเผยตัวจริงออกมา ซึ่งเธอก็คือมิล่าเจน ทันใดนั้น จอมเวทสีขาว เธอก็ได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับสมาชิกกิลด์แฟรี่เทล และเนื่องจากว่าศัตรูมีมากเกินไป พวกนักสืบจึงทำการหนีมาตั้งหลัก หลังจากนั้น พวกเขาก็รู้ว่าหากอยากคลายมนต์สะกดของจอมเวทสีขาว ต้องทำให้ผู้ถูกควบคุม หมดสติไป และการต่อสู้ระหว่างพวกนักสืบกับกิลด์แฟรี่เทลมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมา แฟรี่เทลเควส ร้อย ปี ตอนที่ สามสิบเอ็ด ชื่อตอนว่าความขัดแย้งของเหล่าทูต และในเวลานี้นัตสึและกาซิลทั้งสองคนกำลังเผชิญหน้ากัน เข้ามาสิ เจ้าสลามันเดอร์ ได้เลยกาซิล หลังจากนัตสึพูดจบแล้วเขานั้นก็ได้พุ่งตรงไปหากาซิล แต่ทว่ากาซิลนั้นสามารถรับการโจมตีของนัตสึได้ กาซิลทำการโจมตีสวนกลับ แต่ทว่าทางฝั่งนัตสึก็สามารถหลบการโจมตีไปได้ นัตสึทำการพุ่งเข้าหากาซิลและใช้หัวในการโจมตี แต่ทว่าตัวของกาซิลนั้นกลับไม่บาดเจ็บเลย ซึ่งมันก็เนื่องมาจากว่ากาซิลเขาคือมังกรเหล็ก จึงทำให้ร่างกายของกาซิลนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษ กาซิลทำการโจมตีสวนกลับนัตสึและเขาก็ได้พูดขึ้นว่าสลามันเดอร์เอ๋ย แกน่ะลืมไปแล้วหรือไง ว่าร่างกายของฉันมันทำมาจากเหล็ก กาซิล ฉันเองก็คิดว่าตัวนายเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่าไฟของฉันมันสามารถหลอมละลายเหล็กได้ หลังจากนัตสึพูดจบแล้ว กาซิลเขาทำการโจมตีนัตสึจงรับไปซะมัดเงามังกรเหล็ก กาซิลทำการโจมตีนัตสึอย่างต่อเนื่อง และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า นัตสึฉันจะบอกแกว่า ตัวของฉันเนี่ยแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เคยสู้กัน อย่างนั้นเหรอกาซิล แต่ว่านะ มันก็ไม่ได้มีแค่นายคนเดียว ฉันเองก็จงดูนี่ซะโหมดมังกรเพลิงสายฟ้า นัตสึในโหมดมังกรเพลิงสายฟ้าทำการโจมตีกาซิลจนตัวเขานั้นกระเด็นลอยไปไกล และนัตสึเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่ากาซิลตัวของฉันจะทำให้นายตื่นเดี๋ยวนี้ ทางฝั่งแฮปปี้เองศัตรูที่ไม่คาดคิดมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือแพนเทอร์ลินลี่แฮปปี้นายเห็นใช่ไหมว่านัตสึและกาซิลกำลังต่อสู้กันอยู่และคราวนี้มันถึงตาพวกเราแล้วอย่านะลินลี่ตัวนายเองก็รู้ว่าตัวของฉันไม่สามารถสู้นายได้หลังจากลินลี่พูดจบแล้วเขาหันไปมองนัตสึดราคูนิลและลินลี่เขาก็ได้มีอาการแปลกไปและเขานั้นก็ได้บอกแฮปปี้ไปว่าสำหรับวันนี้ฉันจะขอปล่อยนายไปก่อนหลังจากลินลี่พูดจบแล้วเขาหันหลังให้กับแฮปปี้ทันใดนั้นแฮปปี้ทำการควักปลาขึ้นมาแล้วฟาดไปยังแพนเทอร์ลินลี่และการต่อสู้ในครั้งนี้ตัวของแฮปปี้ก็สามารถชนะไปได้ ตัดไปยังการต่อสู้ระหว่างลูซี่และมิล่าเจนที่มาพร้อมกับเอลฟ์แมนและลิซาน่าทันใดนั้นมิล่าเจนเธอก็ได้เข้าสู่โหมดซาตานโซและบอกลูซี่ไปว่าตัวของฉัน จะลงโทษเธอยังไงดีทางฝั่งเวอร์โกเมื่อเธอได้ยินคำว่าลงโทษจึงทำให้เธอรีบเข้าไปหามิล่าเจนแต่ทว่ามิล่าเจนก็ทำการโจมตีสวนกลับมาทางฝั่งเอลฟ์แมนเขาโจมตีไปยังลูซี่แต่ทว่าโลกิเขาก็มาช่วยเอาไว้หลังจากนั้นเอลฟ์แมนเขาได้แปลงร่างเป็นสิงโตและได้เข้าต่อสู้กับโลกิการโจมตีเพียงหมัดเดียวทำให้โลกิถึงกับพูดขึ้นว่าฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเอลฟ์แมนจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ตัดไปทางฝั่งของลูซี่เธอกำลังสู้อยู่กับลิซาน่าทางฝั่งลิซาน่าเองเธอนั้นโจมตีใส่แบบไม่ยั้งและแล้วลูซี่เธอก็ใช้พลังใหม่ซึ่งมันมีชื่อว่า Star Death Combo แฟรี่เทลเควส หนึ่งร้อย ปี ตอนที่ สามสิบสอง ชื่อตอนว่าการผสานของ Star Death เพื่อปกป้องเหล่าพวกพ้องลูซี่ฮาร์ดฟิเลียจึงงัดพลังเวทมนต์ใหม่ออกมาซึ่งมันมีชื่อว่า Star Death Combo พลังเวทมนต์นี้มันทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ทว่ามันก็มีข้อจำกัดตรงที่ฉันอยู่ในโหมดนี้ได้ไม่นานมาจบเรื่องนี้กันเถอะลิซาน่าถ้าอย่างนั้นล่ะก็ฉันขอเอาจริงบ้างนะจงดูนี่ซะพลังของฉันจงดูซะ Animal Soul ร่างจิ้งจอกเก้าหางจงรับไปซะ Fox Impact พลังของลิซาน่ามันได้พุ่งตรงมาหาลูซี่แต่ทว่าเธอนั้น ก็สามารถกันเอาไว้ได้หลังจากนั้นลูซี่ทำการรวบรวมพลังเพื่อเตรียมตัวโจมตีกลับไปยังหลอกลิซาน่ามันยังไม่จบจงดูซะพลังของฉันเลกูลัสไลและสไปก้าชายจงบังเกิดเป็นท่าไม้ตายสุดยอดจงรับไปซะเลโอไมเดนลูซี่ฮัตฟิเลียทำการระเบิดพลังเวทมนต์ของเธอพลังของลูซี่นั้นยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าลำแสงของเลโอไมเดนมันแผ่ขยายไปทั่วเมืองหลังจากลำแสงดับลงไปลูซี่ฮัตฟิเลียเธอก็ได้กลับคืนร่างเดิมตามที่เธอเคยบอกว่าถึงแม้โหมด Star Death Combo มันจะให้พลังมหาศาลก็ตามแต่ลูซี่ในตอนนี้ก็ใช้โหมดนี้ได้ไม่นานหลังจากฝุ่นควันจางหายไปลิซาน่าเธอก็นอนหมดสติอยู่ตรงหน้าของลูซี่หลังจากนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่อมิล่าเจนและเอลฟ์แมนพวกเขาทั้งสองคนสามารถทนเวทมนต์เลโอไมเดนได้นี่มันแย่ละสิฉันควรทำอย่างไรจึงจะสามารถชนะสองคนนี้ได้ จอมเวทแห่งแฟรี่เทลเอ๋ยพวกเจ้าทั้งหมดจงทำลายลูกแก้วเวทมนต์ซะและเมื่อลูกแก้วเวทมนต์เหล่านั้นถูกทำลายไปละก็พลังของเทพเจ้ามังกรไม้มันก็จะกลายเป็นของฉันและในขณะเดียวกันทางฝั่งแฟรี่เทลทำการกระจายตัวไปตามเมืองต่างๆเพื่อขัดขวางแผนการของจอมเวทสีขาวโทกะหลังจากนั้นฉากตัดมายังเอลซ่าสกาเลตตัวของเธอนั้นกำลังมุ่งหน้าไปยังมหาวิหารของเมืองเลฟแฮนซิตี้ในระหว่างทางเอลซ่าสกาเลตเธอได้เจอศัตรูมากมายแต่ทว่าสมาชิกกิลด์แฟรี่เทลมันก็มีน้อยคนมากที่จะมีความสามารถและเก่งเทียบเท่าเอลซ่าหลังจากมาถึงมหาวิหารเธอก็ได้เจอกับศัตรูคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าเจราฟ r นันเดสเอลซ่าอย่างนั้นเหรอแต่ดูเหมือนว่านะเธอกำลังขวางทางฉันอยู่สิ่งนั้นก็คือลูกแก้วเวทมนต์สินะฉันขอถามนายหน่อยทำไมตัวของนายถึงได้มาอยู่กิลด์แฟรี่เทลเรื่องนั้นมันก็เป็นเพราะว่าตัวของฉันออกตามสืบเรื่องของจอมเวทสีขาวโทกะและในตอนนี้ตัวของฉันมันก็ได้ซึมซับคำสั่งสอนของจอมเวทสีขาวมาแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นมันคงหมายความว่าการเจรจาคงไม่ช่วยอะไรถ้าอย่างนั้นล่ะก็เข้ามาสิไม่ล่ะเอลซ่าเธอน่ะต้องเป็นฝ่ายเข้ามาหาฉันอะไรกันฉันเนี่ยนะกำลังตื่นเต้นบ้าน่ะเราคงต้องรีบจบเรื่องนี้แล้วตัดไปทางฝั่งของเกรย์ฟูบาสเตอร์ณเวลานี้เขากำลังเผชิญหน้าอยู่กับหน่วยเทพอัศนีโดยมีจูเบียคอยมองเกรย์อยู่เนื่องจากว่าจูเบียนั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้จึงทำให้เกรย์ต้องต่อสู้แบบสามต่อหนึ่งชิศัตรูมีกันสามคนถ้าอย่างนั้นล่ะก็ตัวของฉันจะแช่แข็งพวกนายสามคนจงรับไปซะไอซ์เมกเดี๋ยวก่อนสินี่มันใช่แล้วนี่ก็คือเวทมนต์เขตอาคมจอมเวทใดก็ตามที่อยู่ในเขตอาคมนี้จะไม่สามารถใช้เวทมนต์น้ำแข็งได้ <laughs> อย่างนั้นหรอกเหรอเหมือนกับว่าตัวพวกนายเนี่ยต้องการบีบให้ฉันใช้เวทมนต์ปราบปีศาจเวทมนต์ Devil Slayer สงสัยว่างานนี้เนี่ยมันคงต้องมีคนเจ็บตัวแล้ว Fairy Tail Quest หนึ่งร้อย ปี ตอนที่ สามสิบสาม ชื่อตอนว่าความเจ็บปวดพลังของปีศาจอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นทางฝั่งของฉันก็ขอใช้มันด้วยจงดูนี่ซะพลังแห่งความมืดมิดหลังจากฟลิตพูดจบแล้วทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกันแต่ดูเหมือนว่าเกรย์ฟูบาเซอร์เขาจะเหนือกว่ามากหลังจากนั้นเกรย์จะโจมตีต่อไปยังบิ๊กสโลและเอเวอร์กรีนซึ่งณเวลานี้มันดูเหมือนกับว่ามันไม่มีใครสามารถหยุดเกรย์ได้แล้วและเพียงเวลาไม่นานการต่อสู้นี้มันก็ได้จบลงไปตัดไปทางฝั่งของนัตสึดราคูนิลและในเวลานี้การต่อสู้ระหว่างนัตสึและกาซิลมันกำลังถึงจุดตัดสินแล้วกาซิลเขาได้พูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะแพ้นายอีกครั้งหนึ่งแล้ว บ้าจริง ยังเหลือลักซัสเจราว และมิลาเจนอีก แต่ว่าฉันในตอนนี้เนี่ยไม่เหลือพลังเวทมนต์อีกแล้ว ไม่มีทาง ฉันจะไม่แพ้เด็ดขาด ฉันจะต้องจัดการแกเจ้าสลามันเดอร์ หลังจากกาซิลพูดจบแล้ว บุคคลปริศนาก็ได้มายืนตรงหน้ากาซิล หยุดเดี๋ยวนี้นะสึถ้าเกิดว่านายนั้นทำร้ายกาซิลไปมากกว่านี้ ฉันจะขอถือว่านายเป็นศัตรูกับฉัน พูดอะไรของเธอเลวี ตัวของเธอน่ะ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถสู้สลามันเดอร์ได้ ฟังฉันนะกาซิล ฉันจะบอกนายว่า ฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อผลแพ้หรือชัยชนะ ฉันต่อสู้เพื่อตัวของนาย จงรับไปซะ นัตสึโซลิดสครีฟเลวีทำการโจมตีนัตสึดราคูนิลแต่ทว่านะครับนัตสึเขาก็สามารถหลบได้ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเปิดช่องโหว่นะเลวี เสร็จฉันละหยุดเดี๋ยวนี้ นัตสึคำพูดของกาซิลทำให้นัตสึนั้นเขานึกขึ้นได้ว่า ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เลวีนั้นเคยบอกพวกนัตสึว่าตัวของเธอกำลังตั้งท้องอยู่ ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันรักเด็กคนนี้มาก และฉันคิดว่าไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น ตัวของฉันจะปกป้องเด็กคนนี้ ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะตัวเล็ก แต่ทว่าพลังความรักเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะนัตสึเมื่อเขานึกขึ้นได้ เขาจึงหยุดหมัดเอาไว้ จึงทำให้นัตสึเปิดช่องว่างเอาไว้ ทันใดนั้นเลวีจึงใช้โอกาสนี้ในการโจมตีสวนกลับนัตสึเธอได้สร้างยานพาหนะขึ้นมา จึงทำให้นัตสึเมายานพาหนะ หลังจากนั้นเลวีเธอใช้เวทมนต์ควบคุมยานพาหนะให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และในการต่อสู้ครั้งนี้ เลวีก็สามารถช่วยกาซิลเอาไว้ได้ ตัดกลับไปยังเลฟแฮนด์ซิตี้ณเวลานี้เอลซ่าสกาเลตกำลังสู้อยู่กับเจราฟเฟอร์นันเดส ยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะ เอลซ่า ชิตาบ้าเอ๋ย หน้าของนายเนี่ย มันใกล้เกินไปแล้วนะ เอลซ่า ที่ฉันน่ะพยายามเข้าใกล้เธอ นั่นก็เพราะว่าตัวของฉันอยากมองหน้าเธอไกลๆ ตัดไปยังเมืองไรท์แฮนด์ซิตี้ ในเวลานี้เวนดี้เธอได้มาถึงมหาวิหารแล้ว แต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อเหล่าพวกพ้องกิลด์แฟรี่เทลได้ถูกจัดการไป ดูเหมือนกับว่ามันจะมีคนมาเพิ่มอีกแล้ว เหยื่อรายใหม่ของฉันศัตรูคนใหม่ของเวนดี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เวนดี้จะสามารถชนะและปกป้องลูกแก้วได้หรือไม่ และการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะลงเอยเช่นไร ถ้าเกิดไม่อยากพลาดแล้วก็อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งนะครับขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับ มาเร็วยังแพ้ลาผมว่าลาไปก่อน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บอืม